สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวินนท์ EP นี้นะครับผมพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ตัวเมืองเชียงราย ซึ่งสถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชมในวันนี้ คือคาเฟ่ฟาร์มแกะ หรือที่รู้จักกันในนาม Abonzoyamamitsu ซึ่งเป็นคาเฟ่ฟาร์มแกะที่ได้รับความนิยมในจังหวัดเชียงราย Abonzoyamamitsu คาเฟ่ฟาร์มแกะที่ตั้งอยู่บนเนินเขาใกล้กับตัวเมืองเชียงราย ซึ่งอยู่บริเวณถนนบายพาสตะวันตกก่อนถึงแยกวัดห้วยปะกั้งซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ติดริมแม่น้ำกก มีพื้นที่กว้างขวาง และด้วยความที่ตั้งอยู่บนเนินเขา จึงสามารถรับชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามได้ถึง 360 องศา และที่สำคัญนะครับ มีบรรยากาศที่ร่มรื่น และเหมาะสำหรับการมานั่งพักผ่อน ชมวิวธรรมชาติ รับลมเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆ รวมถึงรับประทานอาหารอร่อย และที่สำคัญได้มาถ่ายรูปกับน้องๆแกะที่รอต้อนรับเราอีกด้วยนะครับสำหรับคาเฟ่แห่งนี้เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา มีค่าเข้าชมท่านละ 100 บาท และสามารถใช้เป็นส่วนลดในการแลกซื้อเครื่องดื่มได้ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Abonzo นะฮะ Abonzo ที่อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ อันดับแรกต้องมาซื้อบัตรกันก่อนนะครับ ครับผม บัตรค่าเข้าชมท่านละ 100 บาทนะครับ
คูปองสามารถไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้นะคะ
อันนี้จำกัดเวลาไหมครับ
ไม่ค่ะทั้งวันเลย
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
8 โมงถึง6 โมงเย็นค่ะ
8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นทุกวัน
ทุกวัน
ขอบคุณครับ ก็จะมีนะฮะใน จุดจอดรถนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดจอดรถมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็จะเป็นจุดจอดรถยนต์นะฮะ ก็จะมีพี่ๆเขารอโบกให้อยู่นะพอเราได้บัตรมานะฮะเราก็จะมาจุด เช็คบัตรนะครับ ทุกคน โอเค ขึ้นไปข้างบนกัน นี่ท้องฟ้าแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้ปรับสีนะทุกคน ช่วงนี้ก็คือเวลานะฮะ ใกล้จะ10 โมงแล้วนะครับ ก็ผมไปแวะในตัวเมืองกันนิดหน่อยนะฮะไปกินข้าวไป เที่ยววัดนิดนึงนะ แล้วก็มาที่นี่บริเวณตรงนี้ครับเดินขึ้นมาแล้วก็จะเจอกับ จุดห้องน้ำนะฮะ ตรงนู้นเลยนะครับ ทุกคน จะพาไปข้างบนกัน บรรยากาศข้างบนนะฮะตอนนี้ น่าจะเป็นหมอกนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยก็คืออากาศ 17 องศานะตอนเช้าที่ผมมาถึงที่ตัวเมืองเชียงรายเนี่ย ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งนะครับผมเป็นตัวคาเฟ่ นะจุดนั่งเพื่อ ชิลนะครับพักผ่อนนะกินกาแฟกินขนมต่างๆเนี่ยข้างในก็จะเป็นจุดซื้อเครื่องดื่มนะ ข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่มาถ่ายรูปกับแกนะแล้วก็จะเห็นวิวนะครับผม แล้วก็จะเป็นแม่น้ำกกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป สั่งเมนูเครื่องดื่มมันก่อนนะครับ ตั๋วนี่นะครับเพื่อแลกเมนูเครื่องดื่มได้นะตามที่เขากำหนดนะถ้านอกนั้นก็จะต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เป็นตัวคาเฟ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณของแม่น้ำแม่กกแม่น้ำกกนะทุกคนที่ทุกคนเห็นข้างหน้า อันนี้มันกินอะไรครับมันกินหญ้าเหรอ
กินหญ้าสดหญ้าแห้งแล้วก็
หญ้าสดหญ้าแห้งอ๋อ
แล้วมัน มีหญ้าหวานให้มันด้วยครับในคอก
ถ้าเลี้ยงมันนี่คือหมายความว่าซื้ออะไรเลี้ยงมัน
ใช่ครับนี่ครับตรงหน้าเคาน์เตอร์นั่นครับ
มีอะไรบ้างครับเป็นอะไรอาหารเม็ด
อาหารเม็ด ใช่ครับ
อันนี้ก็กินหญ้าสดอย่างเงี้ยเหรอ
กินครับกินหญ้าสดกิน อะไรใบไผ่กินทุกอย่างเลยครับ
ใบไผ่ด้วย
ครับ
ครับผม อยู่ที่ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับผมก็บรรยากาศนะครับผมคาเฟ่นะเป็นคาเฟ่ที่มีแกะให้ด้วยนะครับเป็นฟาร์มแกะ มาให้เราได้ถ่ายรูปกับน้องๆแกะนะช่วงนี้เป็นช่วงเวลา 10 โมงนะครับ 10 นาฬิกา มีชามีของฝากด้วยนะครับผม ไอศครีมนะฮะ ไอศครีมนำเข้านะ จากออสเตรเลีย
มัทฉะหวาน25นะคะ
ครับผม
แล้วก็อีกหนึ่งรายการ
เค้กเอาอะไรคะ พายมะพร้าวครับผม
มะพร้าวหนึ่งนะคะ พี่มีบัตรอันเดียวใช่ไหมคะ
มีสอง
ค่ะใช้ได้ทั้งสองเลยค่ะ
หมายความว่าแลกเลย
อันนี้ใช้เป็นส่วนลดได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ลดให้50 บาทค่ะ
อ๋อถ้าไม่เอาน้ำก็คือส่วนลดเค้กหรืออะไรได้
แค่เฉพาะเมนูเครื่องดื่ม
อ๋องั้น
จะจ่ายแค่ส่วนต่างค่ะ
งั้นอันนี้แสดงว่าผมลดมัทฉะได้ เจ๊สวัสดีครับ สวัสดีครับ รูปได้ไหมครับ รูปได้อ่ะ ขนนุ่มมากเลยนะเขาบอก
เขาซื้อที่ไหนอาหารน้อง
ไม่แน่ใจของเรานั่นไง อาหาร ให้ดูแกะยัง โอเค รูปน้องเลย น้องครับ เจ เจ สวัสดีครับ อันนี้จุดซื้ออาหารแกะนะครับผม 20 บาท อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อาหารเม็ด อ๋อ โอเค ซื้อมากี่อย่าง
สอง
อันละ20 บาทนะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปให้อาหารน้องนะ เมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกับน้องนะ โดยที่เรายังไม่ให้อาหาร น้องก็สนใจบ้าง <laughs> ไม่สนใจบ้างว่าน้องก็เล็มหญ้านะฮะแต่ทีนี้ไปดูว่าถ้ามีอาหารมาปุ๊บจะวิ่งมาหาหรือเปล่า นะครับ เป็นอาหารเม็ดนะ วันนี้ช่วงเวลา 11:20 น.ครับทุกคน แดดก็ เริ่มร้อนแล้วนะฮะแต่ด้วยความที่มันก็มีอากาศเย็นตั้งแต่เช้ามันก็ได้อยู่ เฮ้ยพอเจออาหารวิ่งเข้าหาเลยครับทุกคน กำลังหลอกล่อแกะนะฮะ น้องป้าหลอกล่อแกะนะแกะมาหาแล้วครับทุกคน อาหารแกะนะครับถาดละ20 บาทนะทุกคนเป็นอาหารเม็ดนะ นี่ถ้าเรามาถ่ายกับน้องน้องก็เล่นด้วยบ้างนะเดินหนีบ้างนะแต่ว่าถ้ามีอาหารเนี่ยน้องจะเข้ามาหานะทุกคน มี3ตัวเอง อันนี้บรรยากาศนะครับผมของบนเขานะที่เรา มาเล่นกับน้องแกะนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปให้อาหารน้องกันดีกว่า เมื่อกี้น้องปลาให้แล้วเดี๋ยวผมให้บ้างเดี๋ยวเรียกก่อนนะ จะมากี่ตัวอยากให้มาหลายๆตัว เล่นกล้องของเรา ดีไม่ทำร่วงด้วย เออ เดินเฉยๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในกล้อง ยังไงยังไงต่อ ยังไงครับ ยังไงอีก ไม่ดูตัวสีแดง เราดูนะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงหากชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ช่องของเราในการกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe หรือจะกดปุ่ม Super Thanks เพื่อสนับสนุนการเดินทางของช่องเราก็ได้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ